เอาละครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ SD Shin Kamen Rider part ที่ 2 แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนถึง 1,000 ละ 1,000 วิวนะครับผมโอเคใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับกระผมด้วยนะครับผมพยายามจะให้ถึง 1,000 sub นะครับผมภายในปีนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องผมมาโดยตลอดโอเคไปกันเลยเฮ้ย ที่ไซโคนขี่ได้วะ
行くのね。誰にする？
นี่เป็นไงนะ อ๋อโอเคข้ามด่านได้โอเคเลือกด่านได้ ด่านที่3เป็นสาวต่อนะ โอเคไป
行くぞ、サイクロン。
กันเถิดไซโคลน แน่โอ้ยเฮ้ยอย่าเอาเรื่องวะ ไหน โอเค เฮนชินโอเค <laughs> แล้วทำไมต้องขี่บานจากด้วยวะ ด่านที่2แล้วนะครับ โอเคมา ต่อไปคืออีลุงค้างคาวสินะ จะจัดการมันเอง ฉันจะสู้ ฉันเชื่อ ฉันจะปกป้องทุกคนให้ได้ อะไร โอเค อันนี้เพิ่มอะไรเดี๋ยว Stargate Max HP โอเค
味がしない。
โอ้โหน้ำอะไรวะนะ
現れたな。
ด่าหน้าเขามาเลย อย่า เอ้ยเอีย พวกนั้นติดโควิดกันละนาว <laughs> เอ้ยเอ้ยโยโยโยเกือบติดเว้ย ไม่เสียงไม่เสียงไม่เสียง อย่า โอ้โอ้โอ้ ใครสอยใครสอยฉันแกเป็นใครมาสอยฉัน อู้อู้เอออุ้ยติดเปล่าไม่ติดไม่ติดโอ้ยรอดรอดรอด อย่า นี่ Rider Kick Rider Kick ไม่ต้องตื่น ไม่ต้องตื่นครับไอ้เบือก นี่ มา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 อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด เอ้ย โอ้ยมึงใครวะเนี่ย มึงใครวะเนี่ย มึงมีดาบด้วยอ้าวไปติดโควิดอีกรอบมึงไงเฮ้ยไม่โดนครับ เดี๋ยวเคลียร์พวกตัวเล็กก่อน ไอ้นี่มันมีดาบ แล้วมันมีเกาะด้วย โอเค เอ้ยเยอะเยอะเยอะ what's up นี่ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก โอ้ยเยอะเฮ้ย โอ้โหมึงหลบเก่งจังวะ ไม่โดนไม่รอดบอกเลยแกไม่รอดแน่ไอ้ดาบ โอเคไป นึกว่าจะมีถุงเงินตกลงมา เออเย้ย
現れたな。
เดี๋ยวนะ ถอดผ้าคลุมไปเลย อย่า อย่าถ้าเสียงคีย์บอร์ดดังก็ขอไปด้วยนะครับแม่งเลี่ยงไม่ได้ปะ บีบอยปั๊บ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  นี่ย บีบอยแซบๆ อย่า อ๋อหูยมันก็ตกสะใกล้ พี่ก็ตกสะใกล้ ให้ตายเถอะ โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> มีเคส Airborne Time Speed Land Attack โอเค
味がしない。
อ้าวขึ้นบนเลยครับแบบนี้ไปเลย
そこまでだ。
เข้ามาเลยช็อกเกอร์ พี่พูดกับใคร <laughs> จ้าโอ้ยพี่เบิ้มเลย ไม่ได้แอมหรอกพี่เบิ้ม ผมมาแข็งแกร่ง นี่ไม่โดนไม่โดน มาพี่เบิ้มมาให้เกาะแตกแล้ว ก็แตกไป เอาโห ยังยืนได้ยังยืนได้โคตรเหนียว โอ้โหไอ้เหลืองๆอะไรวะนะ ไม่เสี่ยงหรอกนะ โอ้ยไอ้ดาบมาอีกแล้วโอ้ย นานว่าแล้วไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงแหละดี จ้า บีบอย อะไรอะไรไอ้ดาบ นี่ผมยาวกว่าเพื่อนหมวกก็ไม่รู้จักใส่ ดูเพื่อนเขาเป็นตัวอย่างบ้างมึงอ่ะ จ้า อี นอนยาว <laughs> กลับไปกลับฐานแกไปซะ เราไปฝึกให้เก่งกว่าฉัน นี่ ถังน้ำมันบอกเลยชินแล้ว โอ้โอ้ เอาไปอีกถังแถมให้3โอ้โหหมามาเห่าเหี้ยอะไรแถวนี้ จ้า อย่า Rider Kick Rider Kick อีกรอบ งำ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  เอาอะไรดี เป็นยู super finish move enemy จะแปร enemy จะติดไฟ เอานี้แล้วกัน ให้มันแบนแบนเล่นๆแน่นอนมันมีกล่องมาล่อใจข้างบนสิครับ ตืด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 
そこまでだ、ショッカー。
พี่คุยกับใครอีกแล้ว <laughs> อุ้ยไอ้ดาบไอ้ดาบ อย่า นี่อย่า ไม่ได้ลุกบอกเลยไม่ได้ลุก ต้องเอามึงก่อนมึงแม่งอันตรายสุด นี่ ไอ้ดาบตายอย่างอื่นก็ไม่ใช่เรื่อง <laughs> ไม่ใช่เรื่องยาก 4,000 เหรียญอัปเกรดแซ่บๆโอ้ถังเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ยินเย็นเดี๋ยวนี้อย่าบอกนะ ว่าแล้ว เอ้ย สวัสดีครับพี่เบิ้ม สวัสดีครับพี่เบิ้ม จ้า เฮ้ย พี่เบิ้มบอกเอียกูเพิ่งเดินมา <laughs> นี่อ๋อ ติดฉากตายโอเคแจ๋ว ปึ๊บ ปึ๊บ ปิ้ว
出たな。
มาเลย อย่า <laughs> นี่หัวแบนไปหัวลั่นไปทีนึง ไอ้ดาบไปแล้วโอ้โอ้หลบไม่ทันมันอยู่ชุลมุนชุลมุนจัด อย่า โคตรนัวบอกเลยปอแปะปอแปะดีมากคุณผู้ชม เฮ้ยไอ้ดาบ นี่ไอ้ดาบ ลงไปนอนยาวๆ บีบอยแซ่บๆ โอ้ย มึงอย่าจิ้มกูโดนเนาะเพื่อน ลงไปนอนกองกับพื้นแบบนั้นแหละไม่ต้องฟื้นขึ้นมา เหนื่อยใช่ไหม อ๋อปอดแล้วนี่หว่า เอาอะไรดี recover โอเค ไป สวัสดีครับลุงค้างคาว ตึ๊ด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  แน่ยืนรอผมซะด้วย ว้า ง่ายตั๊กแตน Professor มิโดริคาวะเป็นไงมั่ง ฉันชื่อคาเมนไรเดอร์ แกสินะไอ้ค้างคาว ใช่แล้วฉันผู้ใหญ่ค้างคาว โอเค นานๆเอาไป ลมหายใจของเธอนะ ฉันจะเอามา ฉันจะใช้ สิ่งที่อาจารย์มิโดริคาวะสอน อะไรวะ แกคิดว่าแกทำได้ยังไงหรือ มาสู้กันดีกว่าไอ้แก ฮะ อะไรนะโอเค
覚悟しろ。
โอ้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 มึนงงมึนงงเฮ้ย หลบได้เว้ยหลบได้ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยงุนงงงุนงง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ เออ โอ้โอ้โอ้โดนเฉยโอ้ยงุนงงงุนงง งุนงงโอ้ ทำให้กูหายงงที เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนไม่โดน อ้าโอ้ยงงงงงอีกแล้วเอื้อ เฮ้ยกูเหยียบหัวไปทีนึง โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ติดพิษติดพิษแล้ว โอ้ยเหี้ยอะไรวะกดชิปเยอะเกินไป <laughs> โอ้โห เฮ้ย เออ อืม อืม อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตันปะวะ <laughs> ไรเดอร์คิก ยา โอ้โหไม่ทันว่ามันเพิ่มเกาะก่อน โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยหลบไม่ทันโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันแดดไม่ไปไอ้ห่า ไอ้เวียน อืม อืม โอ้ย เอ้ย อืมอืม เอ้ยเอาละ เฮ้ยจะกดแล้วนะ เออ โอ้โหตัวผมแดงแล้ว เฮ้ย เอ้ย เอ้ยโยโยโย อืม เออ <laughs> ไม่โดนลูกพี่ก็โดนลูกน้องแล้ววะ โอ้โหโอ้โหมาเป็นคอมโบ อ่ะโอ้โหโคตรสวยโคตรพลาดโคตรพลาดอย่าโอ้ย โอ้ยพยายามอย่าพลาดอีก เออ เอ้ยแดดได้ครับแดดได้ครับอ้าย อือ อืม โอ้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 ยเลือดเหลือ400เลือดเหลือ400เออดีดีมันยังไม่มาโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เออมา Rider Kick ระบาดเนี่ย แซ่บแซ่บ โดนเต็มคาราเบล Rider Kick บัม โอ้โห มึงเหนียวยังวะ อย่า เลือดกูก็ไม่เพิ่มให้ตายเถิด เอ้ย เอ้ย อืม มาเป็นคอมโบอีกแล้ว โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย อืม เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะแพ้ไม่ได้ <laughs> ต่อทีละนิดทีละหน่อยก็เอา เฮ้ยใจเย็นลุงใจเย็น โอเค โอ้เหี้ยกูตายแน่กูตายแน่ เหี้ย มา Rider Kick ระบาดเนี่ย อย่า ฮึบ Rider Kick เต็มคาราเบล มาเนี่ย Rider Kick ปิ้ว ปั๊ม เลือดผมเหลือหนึ่งโอ้โหเหี้ยเกือบตาย โอ้โหงงไปหมดเลย เฮ้ย แกแล้วเจียม body สมังตาแกไม่ระเบิด แสบแสบ โอ้ โหมีเสื้อเกราะด้วย โอเค อันนี้เพิ่ม ราเมน มิโซะราเมงโอเค ไป ไปเลยไซโคลน โอเคกลับมาอัพร่างกายนะครับ <laughs> ฉันจะบอกเธอทุกอย่างที่ฉันรู้ ฮาชิอากุเมน ใช้ ปานาอะไรวะ Perpetual Learning Feel Happy Her Control อะไรวะ ทุกคนในช็อกเกอร์อันตรายหมด ใช่ ยกเว้นไอ้พวก ลูกกระจอกอะนะ <laughs> โอเค โอเคเดี๋ยวอัพเกรดร่างกายแล้วค่อยไปต่อกัน part 3นะครับ
チェックして、チェックして。
โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชม part นี้นะครับโอเคเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ